จากรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเนี่ย ผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหา แต่ผมอยู่ในประเทศไทย ผมอยู่ใต้กฎหมายไทย เมื่อมันเข้าสู่กระบวนการแล้วแล้วมันกระทบต่อความเชื่อมั่น ผมก็ขอยุติบทบาทในการจำหน่ายลอตเตอรี่แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอเวลาพิสูจน์ข้อกล่าวหาทั้งหมด หลังจากพิสูจน์เสร็จแล้ว เราถึงจะมาว่ากันอีกทีครับ ขอบคุณครับ
ก็คือ
ระยะเวลาค่ะเชิญค่ะ
ค่ะค่ะถามถามเลยค่ะ
ระยะเวลายุตินี่นานแค่ไหนอะคะ
ก็จนกว่าจะพิสูจน์ตัวเองจนบริสุทธิ์อะครับ
อันนี้นี่มือคือมาตามหมายเรียกใช่ไหมคะ
ตามหมายเรียกครับ
เอ่อโดนแจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างคะ
ก็มีฟอกเงินครับ แล้วก็พนันครับ
อ๋อแล้วแล้วเราปฏิเสธยกว่ายอมรับคะ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
ค่ะพี่สุ
คือยุตินี่คือยุติอะไรบ้างครับคุณน็อต
ก็ยุติการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
อ้าวแล้วคนที่ซื้อไปแล้วอะคะ
ก็ได้เงินตามปกติครับ
ก็คือจะได้เงินคืนเหรอหรือว่ายังไงคะ
อ่าไม่ใช่ครับ ก็คือลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลยังคงเป็นของลูกค้า เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะได้รับการขึ้นเงินรางวัลตามปกติครับ
แล้วกองสลากพลัสนี่ยังอยู่ไหมฮะ
กองสลากพลัสใช่ไหมฮะกองสลากพลัสยังอยู่ครับ
ใช่ครับ
เพียงแต่เรายุติการจำหน่ายลอตเตอรี่ครับ
อ่าคุณน็อตหนักใจกับข้อหาฟอกเงินไหมฮะตอนนี้
ไม่หนักใจครับเพราะผมไม่ได้ทำครับ
อืม
แล้วมีมีอะไรที่มาจะมายืนยันว่าคุณน็อตเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำเหมือนข้อกล่าวหาที่กล่าวหามาครับ
อ่าก็ต้องเป็นพยานหลักฐานอยู่แล้วครับ ซึ่งเราก็ต้องพิสูจน์กันในขั้นตอนต่อไปครับ
ความมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีตอนนี้น่าจะสู้กับคดีได้ไหมคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ติดร้อยนะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เราไม่ได้ทำอย่างที่เขาถูกกล่าวหาครับ
ชี้แจงได้ทุกเส้นทาง
ชี้แจงได้ทุกเส้นทาง
เอ่อถ้าชี้แจงได้ทุกเส้นทางแล้วทำไมถึงโดนแจ้งข้อกล่าวหาดีเอสไอให้เหตุผลไหมคะ
ก็หน้าที่ครับ หน้าที่ของของของทางดีไซน์เขามีหน้าที่ตรงไหนมันสงสัย เขาก็สรุปแล้วก็ขึ้นตัวขึ้นสู่กระบวนการพิสูจน์ในขั้นตอนต่อไปครับ
อืม
คิดว่าเอ่อหลักฐานหรือพยานหลักฐานตัวไหนที่ทำให้คุณน็อตเนี่ยถูกแจ้งข้อกล่าวหาข้อหาฟอกเงินฮะ
ก็น่าจะเป็นอ่าเช็คที่เรารับมาจากนายอัฐการนั่นแหละครับ
ในอที่ว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือมีมีคนไปเข้าใจผิดกันใหญ่ในเรื่องนี้ ซึ่งทำให้ผมเสียหายมาก คือนายอเนี่ยคือนายอัฐการ
ค่ะ
แล้วนักข่าวก็ถามผมว่านายอัฐการเนี่ย เคยเจอกันกี่ครั้ง ผมก็ตอบเจอนายอัฐการครั้งเดียว แต่นายสันทนะเนี่ยเอาไปบอกว่านายอเนี่ยคือเอ็ดดี้ แล้วก็มาบอกว่าผมเนี่ยรู้จักกับเอ็ดดี้
ค่ะ
ใช่ผมรู้จักเพราะผมเคยเปิดบริษัทร่วมกับกับพีทบริษัทเกมแล้วก็เจ๊งไปครับ แล้วเราก็เคยรู้จักกันในฐานะ เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวอะไรอย่างนี้
เออ
ครับ
ก็ก็คือสิ่งที่เป็นปัญหานี่คือสองเส้นทางการเงินนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วสามสิบเก้า
พี่น็อตคะกังวลไหมคะจากการที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ ครับครับครับใช่ครับ ก็ห้ามออกนอกต่างประเทศห้ามออกห้ามออกต่างประเทศต้องต้องแจ้งทุกครั้งที่ออกครับ
อืม
ครับครับ
อืม
ทั้งหมดครับทั้งหมดครับ อ่า อันนี้ต้องถามทนายครับผมยังไม่ทราบ
เราสามารถอธิบายทุกเส้นทางการเงินของเราได้หมดเลยไหม
ได้อยู่แล้วครับ
มีหลักฐานชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนครับ ขอตัวก่อนนะฮะ
ในส่วน
เดี๋ยวตอนเย็นทีเดียวครับ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวทางดีไอจัดการให้ครับ
ทีนี้กังวลไหมคะว่าหลังจากนี้ถูกสั่งปิดแพลตฟอร์มหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ
อุ้ย ฮะ
กังวลในเรื่อง
เราเราเราปิดแล้วครับ วันนี้ผมปิดแพลตฟอร์มแล้วครับ
พี่นัทเราวางแผนแนวทางธุรกิจหลังจากนี้ยังไงบ้างครับหลังโดน
ยังมีอีกหลายโปรเจกต์ครับ
อืม
อ่าโทษโทษ
ในส่วนของพักเปลี่ยนเหรอคะพี่น็อต
ก็รอรอประกาศกฤษฎีกาครับ
พี่นอนไม่ไม่ขายลอตเตอรี่แล้วจะทำอะไรต่อ
อุ้ยเยอะแยะครับ เดี๋ยวขอขอเก็บไว้ก่อนขอเก็บไว้ก่อน
เพราะเรา
เครียดยังไงไหมคะ
ไม่ครับไม่ไม่
พี่น็อตวันนี้เราคิดมาก่อนไหมครับว่าจะโดนเรื่องฟอกเงินอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ทราบครับทราบครับ
เรามีพร้อมยังไงไหมคะในการชี้แจงเจ้าหน้าที่
มีอยู่แล้วครับ มีอยู่แล้วครับ พร้อมครับพร้อม
พี่น็อตคะแล้วตอนในกรณีนี้มองว่าถ้าคนที่ประกอบธุรกิจเดียวกันจะต้องมีมาตรการเดียวกันไหมคะ
อันนี้ก็ปล่อยว่าให้เป็นเรื่องของทางทางทางเจ้าหน้าที่แล้วกันครับ
พี่น็อตครับขอ
มันไม่ใช่หน้าที่ของผมที่ต้องไปยุ่ง
ขอแนวทางสู้คดีหลังจากนี้ครับเราวางแผนยังไงบ้างฮะ
ก็พยานหลักฐานครับ
มันเรามั่นใจในหลักฐานใช่ไหมฮะ
มั่นใจไหมครับ มั่นใจครับ